เที่ยวใต้คราวนี้หัวใจพี่หล่น เหมือนถูกรถบัสชน หล่นกระเด็นกระดอน ได้พบสาวงามสมนามร่างอรชร งามดังนางอับสร วอนให้ชายหลงไหล พี่เที่ยวตามหา ขวัญตาคนงามอยู่ทั่วทุกมองยามลงรา
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมสมบัติศินายังคงนำพาเอาเรื่องราวดีๆที่มีเนื้อหาสาระมากมายมาฝากให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันสาระเรื่องราวแบบนี้ผมเดินทางไปทั่วประเทศตั้งแต่เหนือจรดใต้นำพาเอาสาระดีมาฝากให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างสถานที่ที่ผมยืนอยู่ในตอนนี้นะครับนี่คือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดสุรินทร์เป็นสถานที่ที่รวบรวมเอาเรื่องราวสาระต่างๆมากมายในจังหวัดสุรินทร์มารวมไว้ในที่นี่แห่งเดียว ยามใดถ้าท่านมีเวลาว่างมาเที่ยวจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าจะไปไหนแวะเข้ามาที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก่อนนะครับท่านจะทราบถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์ของจังหวัดสุรินทร์ทั้งหมดตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับรวมไปถึงขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของชนชาติ ที่อยู่อาศัยอยู่ในจังหวัดสุรินทร์นี้อย่างชนชาติกุยที่มีประวัติยาวนานเกี่ยวกับเรื่องของการ ในเรื่องของการเลี้ยงช้างนะครับเป็นชนชาวกุยที่มีความเชี่ยวชาญและก็ชำนาญในเรื่องของการไม่ว่าจะเป็นการคล้องช้างก็ดีเลี้ยงช้างก็ดีหรือฝึกฝนช้างก็ดีนี่คือสาระเรื่องราวที่น่าสนใจของจังหวัดสุรินทร์อีกหนึ่งเรื่องราวนะครับสำหรับวันนี้เรื่องราวสาระในรายการนั้นจะมีอะไรบ้างอยากให้ท่านผู้ชมได้เข้าไปติดตามชมกันในรายการเชิญนะครับ
เราสองครองรักยืนนาน
ฟรีสไตล์รีแลกซ์ นายชาตรีศรียาภัย นายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
ครับสวัสดีครับผมนายสมบัติชิดทิศครับกำนันตำบลแสงพา ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอนาแห้ว เรียนว่าตำบลแสงพานี้ตั้งอยู่ติดกับชายแดนไทยลาวฝั่งทาง แขวงชัยบุรีสปป.ลาวชุมชนที่นี่ก็ตั้งมาณวันนี้400กว่าปีแล้ว400กว่าปี ที่ตำบลแสงพาจะห่างจากตัวจังหวัดเลย120 กิโลเมตรถึงที่นี่เป็นชุมชนเล็กๆแต่ว่าก่อตั้งมา450 กว่าปี ที่นี่ก็จะมีประเพณีที่สำคัญก็คือประเพณีแห่ต้นดอกไม้ในช่วง สงกรานต์หรือว่าช่วง ปีใหม่ของไทยของเรา ก็จะเริ่มจากพอสรงน้ำพระพุทธรูปในวันที่ 13 วันที่ 14 ก็จะเป็นวันแห่ต้นดอกไม้ซึ่งชุมชนแต่ละคุ้มก็จะไปหา ไม้ไผ่ที่มีอยู่ตามหัวไร่ปลายนาเพื่อที่จะมาประกอบเป็นโครงสร้างของ ต้นดอกไม้ เริ่มแรกต้นดอกไม้นั้นก็จะทำขนาดเป็นพุ่มต้นเล็ก พัฒนาขึ้นมา ตามประวัติแล้วตามการบันทึกไว้ใน ใบลานที่วัดก็จะอยู่พร้อมๆกับวัดเมื่อ 400 กว่าปีผ่านมา โดยการทำเป็นขนาดต้นเล็กบ้างใหญ่บ้างพัฒนาทรงพุ่มขึ้นมาจนปัจจุบันนี้พัฒนามาเป็นทรงพุ่มขนาดใหญ่มีความกว้างตั้งแต่2 เมตร 3 เมตร 5 เมตรขึ้นไปและมีความสูงตั้งแต่ ถึง 30 เมตรอย่างที่เห็นในวันนี้ก็จะมีความสูง ความเชื่อก็คือต้องการที่อยากจะเอาต้นดอกไม้เหล่านี้มาบูชาพระรัตนตรัยในช่วงปีใหม่ เพื่อให้เกิดเป็นความเป็นสิริมงคล ให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลให้ข้าวกล้าในภูมินาอุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุข แล้วก็จะพัฒนาร่วมกันมาการทำต้นดอกไม้นี่จะต้องใช้คนอย่างน้อยอย่างต้นนี้ใช้คนอย่างน้อย50 คนขึ้นไปในการทำ ทั้งไปตัดไผ่ทั้งไป หาดอกไม้และเวลาไปหามที่วัดนี่ก็จะใช้คนอย่างน้อย 40-50 คน การหามก็ต้องแสดงออกถึงความพร้อมเพรียง โยกไปทิศทางเดียวกันจะทำให้ต้นดอกไม้นั้นหมุนเข้ากับจังหวะปีของพิณแคนเป็นจังหวะรำวงช้าๆรอบพระอุโบสถไปจำนวน3 รอบ รอบที่1ก็แสดงออกถึงการบูชาองค์พระพุทธ รอบที่2บูชาพระธรรมและรอบที่3ก็จะบูชาพระสงฆ์และก็จะตั้งต้นดอกไม้นั้นวางไว้รอบๆพระอุโบสถเพื่อ เป็นการบูชาพระรัตนตรัยไว้ตลอดทั้งคืน งานแห่ต้นดอกไม้หลังจากแห่จบแล้วจะไม่มีการมีดนตรีหรือมีการสนุกรื่นเริงต่อหลังจากแห่จบ3 รอบแล้ววางตั้งเสร็จแล้วก็จะ กลับบ้านกันปล่อยให้ทุกอย่างนั้นเกิดความสงบภายในวัดนะประกอบกับแสงเทียนแล้วก็กลิ่นอายของความหอมของดอกไม้อยู่ทั้งตลอดทั้งคืนตอนเช้าถึงจะเก็บไปออกจากวัดไปและวันพระต่อไปก็จะทำกันอีกลักษณะนี้จนครบ3ครั้งในช่วงของเดือนเมษายนของทุกปี สำหรับปีนี้ก็วันที่ 14 วันนี้วันที่ 14 แล้วก็จะมีแห่อีกก็คือวันที่ 19 เมษายนแล้วก็วันที่ 25 เมษายนและสุดท้ายของปีนี้กำหนดไว้ก็คือวันที่ 3 พฤษภาคมครับก็จะมีจากนี้ไปอีก 3 ครั้งนะครับถ้าท่านใด ไม่มีโอกาสมาวันที่ 14 นี้ก็เชิญนะครับ 19 25 นะครับเมษาแล้วก็วันที่ 3 พฤษภาครับวันสุดท้ายครับ
เข้ามาผูกเลยเข้ามาผูกเลย เข้ามา ผูกเลยผูกเลยเข้าผูกเลย
ช่วยกันสองคน
ผูกเลยผูกเลย
เลนปิด
แสดงถึงความสมัครสมานสามัคคีนะของชุมชนนะครับผม
พระอันศักดิ์สิทธิ์คู่วัดศรีโพชัยตำบลสองพาของเรานะคะที่มีมา 400 กว่าปีแล้วนะคะขณะนี้ท่านก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว
ต้นดอกไม้เราก็จะแห่กันทั้งหมด3รอบนะเป็นพุทธบูชานะเพื่อบูชาพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นะครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์ลำไพกาแก้วนะครับครูโรงเรียนชุมชนบ้านอาฮีนะครับ เลขานุการคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมตำบลอาฮี ต่อไปนี้จะขอนำเสนอ ประเพณีแห่ต้นดอกไม้ของพี่น้องชาวตำบลอาฮีครับชาวไทยพี่น้อง ชาวพุทธนะครับที่ กำลังดูรายการ ประเพณี อีสานทั่วไทยนะครับ ช่วงนี้ขอแนะนำประเพณีแห่ต้นดอกไม้จากชาวตำบลอาฮีนะครับ ประเพณีแห่ต้นดอกไม้นี่ก็คือการแห่ดอกไม้ มาถวายพระในวันสุดท้ายของการเล่นน้ำสงกรานต์นะครับ การทำต้นดอกไม้นี่ก็จะใช้ไม้ไผ่มาทำเป็นโครงร่างขึ้นเหมือนกับปราสาทผึ้งที่ชาวอีสานเขาทำไป บูชาในช่วงพรรษาแต่ว่าเราเอาดอกไม้ ต่างๆจาก ท้องถิ่นของเรานะครับมาประดับเป็นพุ่มดอกไม้อย่างเช่นดอกคูณ ดอกรักดอกจำปาหรือว่าดอกพับพลึงนะครับ ชาวบ้านก็จะนำมารวมกัน ทำต้นดอกไม้ในช่วงกลางวันตอนเย็นๆก็จะแห่ดอกไม้ไปนะครับที่วัด ก็จะมีชาวคุ้มมีเครื่องดนตรีแห่รวมกันมามี คนทุกเพศทุกวัยนะครับตามคุ้มต่างๆแห่กันลงมาที่วัดแล้วก็มา วางไว้ที่หน้าหอสงฆ์พระพุทธรูปจากนั้นก็จะพากันขึ้นไป ไหว้พระรับศีล กล่าวคำถวายดอกไม้บูชาพระขอขมาขอคารวะต่อพระรัตนตรัยนะครับ แล้วก็ ฟังเทศน์อานิสงส์การถวายดอกไม้อันนี้เป็นวัตถุประสงค์ของการแห่ดอกไม้ของชาวตำบลอาฮีครับ ปัจจุบันนี้นะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลอาฮีได้เข้ามายกระดับประเพณีนี้ขึ้น เป็นงานประจำปีระดับตำบลก็จะมีพี่น้องชาว ตำบลน้ำทูนกับตำบลอาฮีครับเข้ามา แห่ต้นดอกไม้มาประกวดขบวนดอกไม้กันนะครับจะมีขบวนสวยงามมีดอกไม้สร้างสรรค์ นะครับคึกคืนมากแต่ถ้าหากว่าพี่น้องสนใจที่จะมาร่วมพิธีแห่ ดอกไม้ประจำปีที่นี่ครับ ในวันที่15จะมีการทำต้นดอกไม้ฉบับดั้งเดิมก็คือแห่แบบโบราณคือจะมีผู้สูงอายุแห่นะครับวันที่15ถ้าหากว่าเข้ามาพักนะครับพี่น้องมีโฮมสเตย์รับรองอยู่ที่บ้านอาฮีของเรา วันที่15ท่านสามารถที่จะเข้าพักโฮมสเตย์แล้วก็ร่วมทำต้นดอกไม้กับพี่น้องชาวอาฮีแบบเหมือนว่าท่านเป็น ได้สัมผัสประเพณีแบบ ตัวจริงเลยนะครับตอนเย็นก็จะร่วมพี่น้องชาวอาฮีแห่ต้นดอกไม้ของจริงแบบฉบับดั้งเดิมลงมา ถวายที่วัด แล้ววันต่อมาวันที่16เมษายนนะครับอย่างวันนี้นี่ ท่านก็ยังจะได้ร่วมขบวนแห่เล่นน้ำสงกรานต์ จาก11ขบวนทั้ง11หมู่บ้านนะครับลงมาจากวัดเมืองกรุงธรรมราม ประมาณ1 กิโลเมตรกว่าๆครับกว่าจะลงมาถึงวัดสิริมงคลบ้านอาฮีตรงนี้ คึกคืนมากครับวันนี้ติดตามไปชมกันนะครับ ขอบคุณครับ
ได้ฝึกแล้วก็ได้ซึมซับประเพณีท้องถิ่นของเราที่มีมาแต่โบราณโบราณให้กับน้องๆตั้งแต่ยังเด็กนะคะ
สำหรับอาฮีหมู่ที่1นะคะก็จะมี2แบบ
ลำดับโบราณ กองท้อง ลำดับต่อไปเป็นขบวนของบ้านไทยค่ะ
ขบวนที่3นะครับ ขบวนที่ขบวน ที่2นะครับบ้าน
ตื่นตัว
สนับสนุนโดยชมรมนักข่าวท่องเที่ยวออนไลน์ ติดต่อศูนย์ประสานงานข่าวได้ที่ 0816315019
ความรักบ้านป่าไม่มีมารยาสาไทย มากด้วยน้ำใจ และมีเยื่อใยครอบครัวใครได้มาเห็นใจเยือกเย็นไม่กลัวมีแต่จะยิ้มจะหัวตื่นตัวติดตาม ขออยู่จนตายไม่ย้ายที่ทำกิน ขอตายคาถิ่นบนแผ่นดิน ลือนาม ชาตินี้ภูมิใจ เกิดเป็นคนไทยงดงามพร้อมมีรอยยิ้มสยามสมนาม ชาวไทย